เงินร่วมล้านยังไม่เคยถวายวัด วัดตัดขาดไม่ยุ่งเงินบริจาคลุงพล ชี้ได้ร่วมล้านยังไม่ถวายวัด ซ้ำปล่อยยูทูบเบอร์ป่วน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีสอบถามพระอาจารย์สมบัติ อภิสัมโท ประธานสำนักสงฆ์ภูหลวงกล่าวว่า กรณีความคืบหน้าการเทปูนศาลาสำนักสงฆ์ภูหลวง เหนือที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ กว่าตารางเมตร พูดตรงๆว่ารู้สึกเบื่อ เพราะตั้งแต่เริ่มก่อสร้างก็มีเรื่องวุ่นวายอย่างต่อเนื่อง บางครั้งทำให้อาตมาถูกกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ตามติดชีวิตลุงพล รวมถึงบรรดาแฟนคลับมาต่อว่าเสียเสียหายหาย โดยเริ่มจากลุงพลที่มาขออนุญาตเปิดรับบริจาคเงิน เพื่อนำมาเทพื้นศาลาสำนักสงฆ์ที่แต่เดิมเป็นพื้นดิน ซึ่งอาตมามีความตั้งใจที่จะทำอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้ดำเนินการ จึงไม่ขัดความต้องการของลุงพล กระทั่งมีการไปเปิดบัญชีรับบริจาคในชื่อลุงพล ผู้ช่วยอีกคน และยูทูบเบอร์ชื่ออ๋อ ซึ่งการเปิดรับบริจาคครั้งนี้ได้เงินมา แปดแสนแปดหมื่น กว่าบาท โดยยอดเงินนี้เป็นไปตามที่ลุงพลมาแจ้งด้วยวาจา ยืนยันว่าไม่เคยเห็นตัวเลขในบัญชี รวมไปถึงไม่เคยรับรู้ถึงรายละเอียดในการใช้จ่ายเงิน ทราบว่ามีเพียงลุงพลกับยูทูบเบอร์อ๋อที่รู้ถึงรายละเอียดในการใช้จ่าย จากนั้นเริ่มแรกของการก่อสร้างที่ต้องปรับพื้นศาลาสำนักสงฆ์ลุงพลได้ประสานผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายว่าจ้างชาวบ้านกกอกให้มาช่วยกัน โดยเสนอค่าแรงวันละ สามร้อย บาท ซึ่งมีชาวบ้านมาร่วมกันจำนวนมาก ทำงานทั้งหมด สอง วัน แต่มีชาวบ้านมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ขอรับเงินค่าแรง โดยประสงค์ให้นำเงินไปถวายวัด เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ต่อมาก็ทราบว่าไม่มีการนำเงินส่วนนี้ไปมอบให้ อ้างว่านำไปเป็นค่ามัดจำปูนซีเมนต์แล้ว ส่วนนี้ประมาณ สามหมื่น บาท พระอาจารย์สมบัติบอกด้วยว่าการเทปูนพื้นศาลาสำนักสงฆ์ครั้งนี้ มีการคำนวณว่าจะใช้ปูนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก คิว คิวละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท โดยมีค่าแรงรถปูนเที่ยวละ ห้าร้อย บาท เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกสี่ ตอนนี้เทปูนไปได้แล้วจำนวน หกสิบเจ็ด คิว ถือว่าช้าไม่เป็นไปตามสัญญาที่ระบุไว้ ว่าต้องเทให้ได้วันละ ยี่สิบ คิว การเทปูนพื้นศาลาสำนักสงฆ์ครั้งนี้ มีอุปสรรคและปัญหามากมาย ทำให้เกิดความวุ่นวาย เริ่มจากเงินบริจาคที่ลุงพลนำไปดำเนินการเองทั้งหมด ซึ่งผิดแปลกไปจากปกติที่เมื่อมีการตั้งผ้าป่ากฐิน หรือเปิดรับบริจาคก็จะนำเงินต่างๆมาถวายวัด โดยมอบให้กรรมการวัดดำเนินการ ต่อมาเรื่องการเลือกบริษัทปูนที่อาตมาเสนอให้ใช้บริษัทหนึ่ง เนื่องจากมีรถขนส่งจำนวนมาก แต่ลุงพลกลับไปเลือกอีกบริษัท ที่ทำให้การทำงานล่าช้ามีปัญหาเกิดขึ้น กรณีลุงพลจะขอลดสเปคการเทปูน อ้างว่ากลัวเงินที่รับบริจาคมาไม่พอกับค่าใช้จ่าย ทำให้มีการทักท้วงจนสุดท้ายลุงพลต้องยอมทำตามสเปคเดิม นอกจากปัญหาเหล่านี้แล้ว อีกปัญหาที่สำคัญคือ ตั้งแต่เริ่มเทปูนศาลาสำนักสงฆ์มาก็มีกลุ่มยูทูบเบอร์ไปไลฟ์สดตลอดเวลาทำให้มีบรรดาแฟนคลับลุงพลเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าอาตมาจำนวนมากโดยเฉพาะประเด็นว่าพระอยากได้เงินซึ่งไม่เป็นความจริงทำให้ท่านและสำนักสงฆ์เสียหาย อีกทั้งกลุ่มยูทูบเบอร์ยังพากันปกปิดพฤติกรรมที่ไม่ดีของตัวเองและเปิดเผยเฉพาะด้านที่ไม่ดีของคนอื่นอย่างที่กรณีไลฟ์สดขณะที่พระลงไปควบคุมช่างก่อสร้างจนทำให้อาตมาเกิดความเสื่อมเสียซึ่งอาตมาไม่ได้ติดตามข่าวทางโซเชียลแต่มีลูกศิษย์ที่นำมาบอกซึ่งตัวของลูกศิษย์รู้สึกโมโหถึงขั้นอยากจะเข้าไปทำร้ายกลุ่มยูทูบเบอร์ อาตมาก็ได้ห้ามปรามไว้พร้อมบอกว่าไม่เป็นไรพระพุทธเจ้าโดนด่ามากกว่านี้ อาตมาบิณฑบาตฉันข้าวบ้านกกอกไม่ได้ฉันข้าวคนที่ด่าอาตมาอย่างไรก็ตามพระอาจารย์สมบัติกล่าวยืนยันว่าจะไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเงินบริจาคของลุงพลแม้จะมีการพูดไว้ว่าเงินที่เหลือจากการก่อสร้างจะนำมาถวายก็จะขอไม่รับไว้เพราะไม่อยากมีปัญหาอีกต่อไปแล้วทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้พูดคุยกับนางจูนชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม ในหมู่บ้านมีการประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านไปช่วยกันขุดดินเพื่อเตรียมเทพื้นศาลาสำนักสงฆ์ภูหลวงโดยเสนอให้ค่าแรงวันละ สามร้อย บาทซึ่งตนและชาวบ้านก็ออกไปร่วมกันจำนวนมากซึ่งทำได้สองวันครึ่งคิดเป็นเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทโดยตนและชาวบ้านรวม สี่สิบ คนไม่ขอรับค่าแรงเนื่องจากมีความประสงค์ให้นำเงินดังกล่าวถวายพระอาจารย์เพื่อใช้จ่ายต่างๆในสำนักสงฆ์รวมเป็นเงินประมาณ สามหมื่น บาทแต่ปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันยังไม่มีการถวายเงินให้พระอาจารย์แม้แต่บาทเดียวก็รู้สึกเสียใจมากเพราะความตั้งใจคืออยากให้พระอาจารย์ได้เงินเพราะทราบกันดีว่าท่านลำบากไม่ค่อยมีปัจจัยนางสาวกาแหลกชาวบ้านกกอกเป็นอีกหนึ่งรายที่ไปช่วยขุดดินที่สำนักสงฆ์ภูหลวงแล้วไม่ได้รับค่าแรงเพราะไปด้วยใจโดยประสงค์ให้นำเงินไปให้พระอาจารย์สมบัติแต่เมื่อทราบข่าวว่าเงินยังไม่ถึงมือพระอาจารย์ก็เสียความรู้สึกมากอยากให้นำเงินไปถวายท่านก็จะได้ได้บุญส่วนคนที่เก็บไว้ก็จะเป็นบาปนางตุ้มยังกล่าวถึงกรณีการไปช่วยขุดดินเพื่อเตรียมเทพื้นศาลาสำนักสงฆ์ภูหลวงเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยที่ตนก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของชาวบ้านที่ไม่ขอรับค่าแรงเพราะมีความประสงค์จะขอถวายเงินให้กับพระอาจารย์สมบัติแต่เมื่อทราบว่าเงินยังไม่ถึงมือพระอาจารย์ก็รู้สึกเสียใจเสียความรู้สึกมากหากใครรู้ตัวว่าถือเงินอยู่ก็ขอให้นำเงินไปถวายพระอาจารย์ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวีมาณที่นี้ค่ะ